ใครก็ได้ได้โปรดสงสารและเห็นใจผมบ้างเถอะ ผมขอแค่เศษเงินก็ได้ ขอข้าวก็ได้ ได้โปรด ถือว่าเป็นการทำบุญทำทาน ให้คนพิการทางด้านการใช้ดวงด้วยเถอะ ว้าว นี่มันพี่มาตลอดนี่นะ สภาพพี่มากเลยครับ นี่แหละผลของการเล่นเกมแนว RNG Shut up หุบปากนะ เอาจริงๆ ผมก็อยากจะช่วยพี่นะ แต่ว่าเงินผมไม่มี ผมมีเพียงแต่ลอตเตอรี่ใบนี้ ถือว่าผมทำบุญให้พี่แล้วกัน เอาไป เจ้าเด็กบ้าเอ้ยลอตเตอรี่มันแดกได้ที่ไหนนั่นน่ะ รางวัลอันดับหนึ่ง 83,000 ล้าน ของสลากกินไม่แบ่งรัฐบาล เลขที่ออก 1 2 3 4 5 6 โอ้พระเจ้าได้ฉันถูกหวยแล้ววะเนี่ย พอกันทีกับชีวิตอันเสงเคลงแบบนี้ <laughs> ขอบคุณเจ้าเด็กโง่ที่ทำให้ฐานะของฉันเปลี่ยนในวันนี้โอ้ไม่นะพี่นั่นลอตเตอรี่ผม เสียใจด้วยนั่นมันกลายเป็นเงินของฉันแล้วเนี่ย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับนิทานไม่มีคุณธรรมที่ผมเพิ่งแต่งมาตะกี้ คุณผู้ชมได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรตะกี้อย่าลืมที่จะพิมพ์บอกผมทางใต้คอมเมนต์ด้วย เรื่องที่ผมแต่งตะกี้นี้ผมพยายามที่จะโยงมันเกี่ยวกับเกมแนว RNG เกมนี้อยู่ Money Roll Simulator นี่เป็นเกมแนว RNG ที่คุณจะต้องสุ่มเงินนะครับคุณผู้ชมคุณสามารถเล่นเกมนี้จบได้เลยภายใน 1 นาที ถ้าเกิดคุณนั้นโชคดีมากพอ แต่ถ้าเกิดคุณโชคไม่ดีก็ GG ได้เลยนะครับ คุณจะไม่มีวันเล่นเกมนี้จบ และคุณจะกลายเป็นขอทานเหมือนมาตลอดทันที ทุกๆ roll นะครับเปรียบเสมือนการที่คุณนั้นสุ่มลอตเตอรี่ไว้คุณจะได้เงินมากเงินน้อยขึ้นอยู่กับมัน อารมณ์เหมือนคุณจะถูกรางวัลที่ 1 หรือว่าคุณจะถูกแค่เลขท้าย 3 ตัว หรือว่าคุณจะไม่ถูกหาอะไรเลยก็ได้ จัดไปเลย กด roll แรกคุณผู้ชมผมได้แน่นอน 1,000 ล้าน กูเกลียดเกมนี้ ไม่เป็นไร roll ต่อ คุณผู้ชม ผมเชื่อ เฮ้ยไอ้ดวงกู100 Are you kidding me? โอ้ว้าว ได้ 2,000 ว้าว นี่มันน่าดีใจมาก ไม่เป็นไร ฉันเชื่อว่าสักวันหนึ่ง ถ้าผมสุ่มไปเรื่อยๆ แล้วไม่ยอมแพ้ ผมจะต้องเป็นเศรษฐีจากการสุ่ม 50,000 มาแล้ว โอเค ปลดล็อก area ต่อไป แล้วกูจะปลดล็อก area ต่อไปทำไมวะตรงนี้มีอัปเกรดด้วย นะครับ กดเคลมเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ที่อัปเกรดนี่หว่า ที่อัปเกรดอยู่ตรงนี้ทำไมตากูฝาดไปเหรอวะเนี่ย เอาล่ะผมจะทำการอัปเกรดโชคตัวเอง เรียบร้อยอัปเกรดอีกรอบหนึ่งเป็น 1.2 คราวนี้เวลาที่ผมสุ่ม ผมก็จะได้เงินเยอะกว่าเดิม ผมเปิด auto roll ได้ไหมเออ เราจะทำการสุ่มแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ผมมองว่า fast roll เนี่ย น่าจะช่วยเราในการสุ่มพนันออนไลน์ gambling RNG ได้แบบเร็วมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ สุ่มแบบ non stop ทันที จัดไปเลย สุ่มแบบรวดเร็ว เฮ้ย ได้100 บาท what the มาแล้วมาแล้ว มึงจะโชว์แบบตัวเลขแบบหลักพันล้านทำไม ถ้าสุดท้ายกูสุ่มได้100เนี่ย ถามหน่อย โอเค ผมทำการอัปเกรดโชคดีของผม อัปเกรดการแบบสุ่มเร็วกว่าเดิมนะครับ แล้วกูต้องแบบปลดล็อกแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้มา250,000 yes แจ็คพอตแตก จังหวะนี้แจ็คพอตแตกแล้วเป็นยังไงล่ะ สุ่มได้1 ล้านแบบรวดเร็วมากๆ คุณผู้ชมถ้าเกิดเรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับผมในชีวิตจริงท่าทางน่าจะแบบดีมากๆเลย เอาล่ะปลดล็อกแบบรวดเร็วมากๆ ว่าแต่นี่คือตัวอะไรเอ่ย โอ้โห100,000 บาท คืออะไรวะ Buy effect buy เฮ้ย ได้ toy มา เฮ้ย จู่ๆเกมนี้แม่งมีสัตว์เลี้ยงชัวร์ๆเลย toy ไหนว่าของเล่น ไม่ effect toy เฉยๆ <laughs> มึงหลอกกู 5 minute luck boost claim โอ้สุดยอดไปเลย อย่างนี้ต้องอัปเกรดก่อน อัปเกรดค่า luck ของผม จัดไปนะครับ เดี๋ยวเราจะปลดล็อกสถานที่ต่อไปเพื่อเป็นการ ทำให้ความโชคดีของผมนั้นเพิ่มมากขึ้นกล่องสุ่ม กล่องสุ่มมรณาสุ่ม สุ่มต่อ desert คูณ 1.25 เดี๋ยวผมจะเอามาใส่แทน toy ของผมอันนี้นะครับ มันเป็นเอฟเฟกต์ออร่าเหรอ เหมือนพยายามที่จะแบบลอกโซ RNG มาอีกทีหนึ่งด้วย คุณเชื่อหรือไม่ว่าเกมนี้นั้น คุณสามารถเอาเงินที่คุณ spend จากการถูกลอตเตอรี่ไปสร้าง tycoon ได้ด้วย ใช่แล้วนี่จะเป็นบ้านในฝันของพวกเรานะครับ ไม่ใช่พวกเราบ้านในฝันของกูคนเดียว เรียบร้อยเลยเราจะสร้าง worker มานะครับ แรงงานเถื่อนที่ผมจ้างเขามาในราคาที่ถูกมากๆฮ่าฮ่าทำงานไปใช่ทำงานไป เงินจะไม่ตกถึงพวกแกเลยแม้แต่บาทเดียว ตกถึงเพียงแค่กูคนเดียวโอ้ ได้มาละ250,000เฮงเฮงแต่พวกนายนั้นยังทำเงินให้เราน้อยไปนะ น้อยไปมากเลยใช่ เรากดสุ่มลอตเตอรี่เรายังได้เงินเยอะกว่าเลยว่ะ เอาละเดี๋ยวผมต้องจ้าง worker มาเพิ่มแล้วแบบเนี้ย เอา worker มาเพิ่มแบบหนักๆนวงๆจังหวะนี้สร้าง wall ขึ้นมาด้วย wall มาเรียเฮ้ย ถูกหวยอีกแล้ว250,000สุดยอดมาก ทีมเราต้องการ manager เอาละเราจ้าง manager ออกมา โอ้ manager ก็ต้องมานั่งทำงานด้วยเหรอเนี่ยกูนึกว่า manager มีหน้าที่แค่แบบคุมคนอย่างเดียว ฮ่าฮ่า sucks to be you เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงผมแม่งรวยแบบรวยโคตรๆแล้วว่ะ นะครับ การสุ่มลอตเตอรี่ของผม ดูดิ ได้ทีแบบ 250,000ได้ทีแบบ 1 ล้านอย่างเงี้ย จู่ๆดวงของผมก็แบบเกิด popping off ขึ้นมาว่ะ ผมว่าผมจะสร้างสถานที่นี้ได้แบบโคตรรวดเร็วนะครับ โอเคไม่รวดเร็วแล้วล่ะแม่ง floor 2ในราคา 500,000 บันไดในราคา 50,000 โอเค เริ่มไม่เร็วแล้วนะครับ ของจู่ๆแม่งก็แบบราคากระโดดขึ้นมา แบบสุดๆ ดูดิ 300,000 400,000 1 ล้าน โอเคเริ่มไม่ใช่แล้ว เฮ้ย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 เงินกำลังจะหมด เฮ้ยไม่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 แบบนี้เดี๋ยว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 ไม่ได้ ไม่ได้คุณผู้ชม เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตกลับไปยังอันนี้ก่อน Area 4 ก่อนแป๊บหนึ่ง <laughs> ต้องอัปเกรดโชคแล้วนะครับ แบบนี้เงินเรามันหมดแบบเร็วเกินไป ปลดล็อกที่ต่อไปก่อน สุ่มออร่าในราคา 200,000 จัดไปเลยฮึบ desert ไอ้บ้าเอ้ย no no แย่แล้ว การสุ่มที่มีคุณภาพของผม ตอนนี้กูเริ่มแย่แล้วคุณผู้ชม ตะกี้ผมยังแบบกำลังจะบ่นว่าเกมง่าย ตอนนี้ไม่ง่ายแล้วว่ะ ของราคามันแพงขึ้นเรื่อยๆเว้ย แล้วดูเจ้าหมอนั่นคุณผู้ชม เจ้าหมอนั่นกำลังหัวเราะเยาะผมจากระยะไกล หยุดหยุดเดี๋ยวนี้ แกคิดว่าแกเป็นสถานที่ต่อไปแล้วแกจะหล่อเท่มากกว่าเราอย่างนั้นเหรอ ใช่ แกหล่อเท่มากกว่าเรา1 ล้าน Yes queen yes โอเค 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 เดี๋ยวอัปเกรดโชคชะตาของผมก่อน โอ้300,000ชิบหาย อัปเกรดโชค อัปเกรด การสุ่มเร็วกว่าเดิม เดี๋ยวคราวนี้เก็บเงินให้ได้ 6 ล้านนะครับ แล้วเดี๋ยวเรานั้นจะไปที่ต่อไปกัน เฮ้ยเฮ้ยเกมนี้เราสามารถปิดการสุ่มได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดคุณเห็นว่าโอ้แม่งน่ารำคาญจังเลย กูปิดแม่งเลยนะครับ ปิดแม่งเลย แล้วคราวนี้เราก็ไม่รู้แล้วว่าเราถูกหวยเท่าไหร่ แต่ข้อดีคือมันสบายตามากนะครับ สบายตามาก ปล่อยให้โชคชะตาเป็นการกำหนดแล้วกันว่าเรานั้นจะได้เงินเยอะเท่าไหร่นะครับ เราไม่ต้องไปมองมัน เอาละปลดล็อกสถานที่ต่อไป ฮ่าฮ่าฉันตามแกทันแล้วพ่อหนุ่มน้อยตะกี้แกหัวเราะเยาะฉัน คราวนี้ฉันทำการสุ่มปึ๊บ300,000สิ่งที่กูได้ปึ้ม ฟาโรเหรอ ฟาราอ ฟาราโอ มันคืออะไรวะ คูณ 1.4 ว้าวเพื่อนนายรู้หรือเปล่าว่าเกมนี้นั้นมี tycoon ด้วย นายรู้ใช่ไหมว่าเกมนี้มี tycoon บางทีเขาอาจจะยังไม่รู้ก็ได้ เขาอาจจะคิดว่าเกมนี้มีเพียงแบบเป็นเกมแนว simulator นะครับ ที่คุณจะต้องนั่งสุ่มหวยไปเรื่อยๆ แต่จริงๆเกมนี้มี tycoon ด้วย อัปเกรด luck คูณ 2 จัดไปและเรานั้นจะกลับไปยังที่ spawn แล้วก็ไปอัปเกรด tycoon ของเราก่อน ผมกลับมาแล้วทุกคน พวกคุณนั้นสร้างเงินให้ผมเท่าไหร่ โอ้ เกือบ 2 ล้านอย่างนั้นเหรอ ดีมากเลย ดีมากเลย ผมจะให้โบนัสทุกคน คนละ 200 บาทจากเงิน 2 ล้านที่เราได้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย enjoy your bonus guys เฮ้ย กูลืมไปฟอร์ที่ 3 แม่งใช้เงิน 4 ล้านนี่หว่า โอเค ผมขอยึดเงิน 200 จากทุกคนแล้วกันนะครับ คือกูต้องใช้เงิน โอ้ worker แต่ละคนคือ 2 ล้าน บ้าเอ้ย โอเค แต่ว่าเจ้าพวกนี้เนี่ยครับทำเงินเนี่ยผมแบบโคตรเยอะวินาทีหนึ่ง2,000 เหรียญ นี่ถือว่าเป็น worker ที่มีคุณภาพนะครับ และทุกคนที่อยู่ชั้นล่าง ใช่ กูหมายถึงพวกมึง พวกแกควรที่จะมองบุคคลที่อยู่ด้านบนตรงนี้ไว้เป็นตัวอย่างในการทำงาน Value Pack 25 Robux ว้าว จริงเหรอ really คืออะไรเนี่ย25 Robux ว้าว God ฟรี เงินเฮ้ยสุดยอดเลย นี่ไงเราได้รับคูณ3มาด้วย Robux Lord โอ้พระเจ้า 399 Robux no นะครับ คุณไม่สามารถหลอกกูได้ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เงินทำไมมันเพิ่มเป็น 50 ล้านวะ แป๊บนึงคุณผู้ชมผมไม่เชื่อสายตาตัวเอง ผมว่ามันต้องประกาศเว้ย ในนี้นี่ไง ประกาศในนี้ ได้ 15 ล้าน ได้ 10 ล้าน ได้ 1 ล้าน โห กูแม่ง popping off แล้ว มีเงินเกือบ100 ล้านแล้ว เอาล่ะ สร้าง worker มา จังหวะนี้ สร้าง worker มาเพิ่ม สร้างบันได worker โห worker คนหนึ่งเท่าไหร่ 8 ล้าน พี่มึง เราจะทำการสร้างบริษัทส่งออกมาด้วย สร้าง manager ไว้คุมงานตรงนี้ จับตาดูไว้ให้ดี manager จับตาไว้ไม่ให้พวก worker พวกนี้ขโมยของของพวกเรา เพื่อเป็นการอัพความโชคดีเราจะต้องไปที่ area ที่ 6 ของเรา แล้วก็ปลดล็อกไปยัง area ที่ 7 เนี่ย จริง ๆ ด้วย ผมว่าเจ้าหมอนี่นะครับเขาแม่งไม่รู้เว้ยว่ามันแม่งมี tycoon อัปเกรดความโชคดี สุดยอด ตอนนี้โชคดีของผม 2.3 แล้ว แล้วเราก็มารับ boost ฟรีๆอีก 5 นาที กูออกไปตั้งนาน พวกมึงสร้างเงินให้กูได้ ไม่ถึง 4 ล้านอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย และไอ้คนที่กูจ้างงานมาคนหนึ่ง8 ล้าน 5 ล้านมันหมายความว่าไง ยังไม่ได้ทุนคืนเลยด้วยซ้ำ พวกนายทำอะไรกันอยู่วะ ฮะ โอ้กระจกบาน1.5 ล้านซื้อที่ หมดตัว บริษัทกูกำลังจะล้มละลาย ไม่ไหวว่ะ ถ้าขืนปล่อยไว้อย่างนี้ บริษัทเราเจ๊งแน่นอนนะครับ Robux Lord นายกำลังจะมาเป็นที่พึ่งสุดท้ายให้กับฉัน 400 Robux เลยนะ อ๋อ มันเป็นเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์นี้เราไม่ต้องไปสุ่มเอา โอเค โอ้เจอกูเอฟเฟกต์ Robux Lord นั่นเงินไม่ได้เพิ่มขึ้นเลย โชคกู กูว่าโชคกูมันคูณเยอะแล้วนะ มันควรจะแบบถูกหวย 20 ล้านติดต่อกัน 50 ใบ เอ้ยโย GG 18เธอมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ย โห ที่นี่แม่งใช้เงินเยอะมากเลยนะครับ 100 ล้านในการปลดล็อกให้ตายเถอะ เอาล่ะ เดี๋ยวผมจะทำการลองสุ่มของที่นี่ดู Super Aura กับ Mighty Fly มันคูณเท่าไหร่วะ Super Aura คูณ 2.8 แม่งสู้ Aura Robux Lord กูไม่ได้หรอก อัปเกรด 2.9 มึงมีทั้งหมดอยู่กี่ area วะนั่นน่ะ กด E เฮ้ยเฮ้ยได้เวลาที่เรานั้นจะได้ไปนอกโลกแล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวดู ไปนอก เอ้ย โอเค ผมกลับมาแล้วพร้อมกับเงินที่เรียกได้ว่ามากกว่าเดิมไป AFK มา ปลดล็อกเลยที่ต่อไปอ่ะ มันเหมือน map ใน Pet Simulator แบบเด้ๆเลย อัปเกรดค่า luck เป็นคูณ 3 มองว่ามันไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่ว่ะ ผมว่าผมมีออร่าที่เรียกได้ว่ามันเทพมากๆอยู่แล้วนะครับ คราวนี้ผมคิดว่าผมน่าจะเอาไปอัพ tycoon ให้หมด และเรานั้นจะได้แม่งจบเกมนี้สักที โอ้โห 150 ล้าน no no โคตรแพง เงินที่ฉันนั้นไป AFK มา มันอย่าเพิ่งหมดนะเว้ย ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ในราคา 60 ล้าน เฮ้ยโอ้ยอ๋อ Amazing 9,000 ต่อวิไม่ได้คุ้มค่าเลยคุณผู้ชม 500 ล้านในการปลดล็อกฟลอร์6โอเค กูยอมแพ้ หรือ maybe อาจจะไม่ยอมแพ้ถ้าเกิดผมนั้นได้ทำการไปดูครับผม ในสิ่งที่ผมนั้น AFK มา เพื่อนทำเงินที่กู 58 ล้าน โอเค กูยอมแพ้ ถือว่าพอ get idea แล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้ถ้าเกิดคุณนั้นอยากจะสานต่อในสิ่งที่ผมนั้นสร้างไม่เสร็จ เพราะว่าคุณนั้นเป็นเด็กน้อยที่มีเวลาว่างมากเกินไป ก็ลองมาเล่นดูคุณผู้ชมครับ ลองมาเล่นดูสนุกดี